สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการเร่งยกระดับคุณภาพการศึกษาหรือ PISA และเตรียมความพร้อมด้านอุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบ PISA ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมการประเมินสมรรถนะนักเรียนตามมาตรฐานหรือ PISA ที่จะมีขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า โดยกล่าวว่าในการดำเนินงานนั้นจะเน้นไปที่มิติของการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สร้างมิติขึ้นมาเพื่อหาจุดเชื่อมในมิติต่างๆซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า การสอบ PISA จะใช้ computer base ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจึงพยายามให้เด็กใช้ระบบคอมพิวเตอร์ สำหรับโรงเรียนที่ไม่มีความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั้น กระทรวงศึกษาธิการจะเร่งสำรวจข้อมูลแล้วดำเนินการจัดหาให้ แต่ในเบื้องต้นนะคะได้มอบให้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาไปสำรวจความพร้อมของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเชิญครูที่เกษียณอายุราชการไปแล้วมาช่วยสอนการออกแบบข้อสอบค่ะ
จะมาทำในมิติการศึกษานะครับ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ สร้างมิติขึ้นมาในการดำเนินการก็มีการเชื่อมมิติต่างๆนะครับแล้วเราก็รู้อยู่ว่าปีสองห้าก็เป็น computer base เพราะนั้นเราพยายามจะให้เด็กเข้ามา ใช้ระบบคอมพิวเตอร์กันทั้งหมด ในสำหรับโรงเรียนที่มีความเหลื่อมล้ำก็เดี๋ยวจะมีการสำรวจ ข้อมูลโดยเบื้องต้นก็คือให้อาชีวะไปดูสพท ไปสำรวจดูคอมพิวเตอร์ต่างๆที่มีเสียก็ให้อาชีวะเข้าไปช่วยซ่อม ซ่อมให้มันใช้ได้ขึ้นมา แล้วก็ในส่วนที่โรงเรียนที่ไม่มีก็เดี๋ยวเราก็ต้องนำการจัดหา ในเบื้องต้นก็มีการประสานกับภาคเอกชนไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับในการที่คอมพิวเตอร์ที่เขาอาจจะ ตกรุ่นอะไรต่างๆเขาก็เอามาให้ทำนะครับลองมานอกนอกจากมิติที่ งบประมาณที่เราจัดหานะครับในการดำเนินการ แล้วก็เด็กๆก็จะได้มีการทักษะในการ หนึ่งใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานในการเรียนแล้วก็ในเรื่องการสอบก็จะได้มีตรรกะในการ รู้จักอ่านคิดวิเคราะห์ในการในการทำอะไรก็จะมีความละเอียดรอบรอบคอบมากขึ้นนะครับซึ่งวิชาก็ ในแนวทางก็ในวันนี้ได้รับรายงานของท่านทางสพทก็ได้ คุณครูปีชาญมั้ง คุณครูปีชาญที่คุณครูเกษียณแล้วก็มาช่วย มาช่วยทำมาช่วยสอนในเรื่องการออกแบบข้อสอบในแนวแนวPISA ครับในการทำงานก็ดีในการPISAนะครับ
นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้เน้นย้ำการติดตามการวางแผนงานเพื่อขอใช้งบเหลือจ่ายในการดำเนินงานด้านต่างๆ เช่น ซ่อมแซมอาคารที่เสื่อมสภาพ ส่วนการช่วยเหลือเยียวยาเหตุต่างๆ เช่นอุทกภัย โดยได้มีการจัดทำคำของบประมาณรายจ่ายงบกลางจำนวน เก้าสิบ ล้านบาท เพื่อนำมาจัดสรรให้กับสถานศึกษาที่ประสบอุทกภัยต่างๆ ค่ะ
อ๋อไอ้งบอุทกภัยก็ของงบกลางไปได้
อืม
ได้การของงบกลางไปประมาณ เท่าไหร่
เก้าสิบละ
เก้าสิบกว่าล้านเก้าสิบกว่าล้านก็ยังไม่รู้จะได้ไม่ได้
อืม
นะครับเมื่อวานก็พยายามประสานอยู่แต่ก็บอกเดี๋ยวลองดูอยู่ในการดำเนินการ
อืม
ซึ่งก็มีการคุยมิติกันใหม่แล้วว่า
ค่ะ
ปีหน้าเอา ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้ก็
ปีนี้คือปีหกเจ็ดปีงบหกปีงบหกแปด
ไม่ไม่ งบหกแปดเนี่ย
ค่ะจะ
งบหกงบหกแปดเรื่องต่างๆเนี่ยก็ก็ต้องทำกันใหม่เวลา พบ อุทกภัยเรื่องอะไรต้องรีบรีบขอเลย
อ๋อเรียกขออืม
ให้รีบขอเลยไม่ต้องมารวมปลายปีอะไรให้รีบทำขอ แล้วก็เป็นแนวทางว่าก็บางทีมีเงินส่วนหนึ่งก็รีบรีบรีบไปซ่อมลุงอย่าไปรอสิ้นปี แนวทางรัฐมนตรีก็จะเป็นว่า อะไรเสียเนี่ยก็ต้องรีบซ่อมนี่อย่างนี้อาชีวะกับสวทก็ร่วมกัน อย่างอุปกรณ์ ดี แอล ที วี ถ้ามันเสียปั๊บก็ให้ให้ให้รีบแจ้งกันแล้วก็รีบไปซ่อมให้ให้ก่อนเลยถ้าอันไหนที่ เด็กอาชีวะเราซ่อมไม่ได้ก็คอยไปจ้างบริษัทอะไรต่างๆในการดำเนินการเพิ่มเติมครับ